ฮะเขาไม่ได้เรียกก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเหรอพี่ หูยอร่อยมาก โหยพี่ปั่นจักรยานรอบเมืองแบบนี้ก็ฟินนะ และ Chef X EP นี้นะครับเราก็พามาที่ชุมชนเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยครับ ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้นะครับเราได้ใช้ยาง Proxes CR1 นะครับเช็คความเรียบร้อยของรถที่กริบเจ้าประจำของเรานะครับเราได้แวะเติมลมแบบไนโตรเจนมาด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วประโยชน์ของการเติมลมยางไนโตรเจนนะครับ1ก็คือวิ่งทางไกลได้ดีนะครับ2ลดการรั่วซึมได้อีกด้วยนะครับไม่ต้องเติมลมยางบ่อยๆ3ป้องกันยางระเบิดได้ดีมากกว่าลมธรรมดาอีกด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยเติมลมไนโตรเจนได้เลยจะได้วิ่งอย่างมั่นใจนะครับที่กริบเขามีเพราะงั้นแวะเติมได้นะครับ วัดตะพังทองนี่แหละเป็นจุดที่เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวหรือทำให้คนในเมืองเนี่ยเป็นจุดสำหรับใส่บาตรเลยพี่เก่งก็ยังบอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกว่าจะเริ่มต้นวันยังไงให้เริ่มต้นที่การทำบุญก่อนนะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับตอนนี้เช้ามากๆเลยนะครับเราก็มาเตรียมใส่บาตรกันในวัดตะพังทองข้างหลังนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับที่พักเลยนะครับ ตอนนี้ดูที่ใส่บาตรซะก่อน สวยมากๆเลยนะครับที่เนี่ยวัดตะพังทองเนี่ยครับทุกวันเนี่ยจริงๆมีคนมาใส่บาตรเยอะนะครับเมื่อก่อนเขาก็ใส่ตามอาหารสดเนี่ยแหละแล้วพออาหารสดเหลือเยอะๆเนี่ยเขาก็เลยแบบเริ่มมีความคิดว่าเนี่ยเราต้องทำเป็นอาหารแห้งบ้างเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาหารสดอย่างเดียวก็มีแต่จะเสียไปนะครับทางเมืองเองทางวัดเองก็ได้มีโครงการร่วมกันโดยที่เปลี่ยนเป็นอาหารแห้งบ้างเพราะงั้นเนี่ยทางชุมชนเองเนี่ยเขาก็ได้จัดสรรปันส่วนให้โรงเรียนอนุบาลให้ผู้สูงอายุหรือให้คนที่อยู่รอบๆเมืองได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับซึ่งอันนี้น่ารักมากๆเลยครับ ก็เป็นที่มาของว่าทำไมต้องมี ทำบนสะพานตรงนี้ให้เปรียบเหมือนสะพานบุญจากวัดไปสู่ชุมชน หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เก่งแกก็พาเดินไปตลาดซึ่งเป็นตลาดเช้าของคนในชุมชนที่นี่นะครับซึ่งพี่เก่งนอกจากเขาเป็นเจ้าของโรงแรมยังเป็นไกด์ชุมชนด้วยนะครับซึ่งวันนี้จะนำทางเราไปเที่ยวในชุมชนของเขาเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่พักไม่ไกลจากวัดที่เราใส่บาตรด้วยนะครับเดินไปสักประมาณ100-200 เมตรก็ถึงแล้ว
ตลาดสดวัดตระพังทองครับก็เป็นตลาดของชุมชนผักพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นรวมถึงของที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักเนี่ยก็เริ่มกลับมาของหลาย
อ๋อ
ๆอย่างที่มันหายไปมันอาจจะมาพบที่ตลาดนี้นะครับบางช่วงเช่น
ไม่ฮะ อ๋อโอเค
พวกผักหวานของป่าต่างๆมันก็จะมาตามฤดูกาลด้วยครับคุณโอครับของเนี่ยเลยคือราคาท้องถิ่นราคาชุมชนเลยข้าวมันไก่ยังราคา
ครับ ครับ
20 บาทนะครับของยัง 5 บาท 10 บาทมีอยู่นะครับ
ก็คือก็ยังหาซื้อได้ง่าย
แล้วก็ ใช่ ครับอันนี้จานเท่าไหร่อะ จานละ10 บาทนะครับอันนี้จานละ10 บาทคือ ฟักทองเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาก็ต้องเด็ดเอาลูกที่ดีๆไว้นะครับไอ้ลูกเล็กๆที่มันมีมากเกินไปเขาก็เอามาจำหน่ายนะครับก็อาจจะเป็นเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นลูกฟักทองอ่อน
เล็กๆเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยเวลาพวกเชฟเขาใช้นะพี่เขาจะชอบหาอะไรแบบนี้มากเลยเพราะมาเอาไปลงจานแล้วมันสวย
ใช่นะครับ
ใช่แล้วก็แบบเนี่ยหัวปลาไก่หัวไชเท้าเล็กๆอย่างเงี้ย
เล็กๆเนี่ยนี่นะครับถั่วพลูสีม่วงนี่เนี่ยยังมันน่ารักตรงที่ว่าอย่างชุมชนก็ยังบางทีก็ยัง
สีม่วงสีม่วง หนีบด้วย
กาบกล้วยครับกาบกล้วยนะครับถั่วฝักยาวนะครับวัตถุดิบที่ปลูกเองใช้ทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ
ซึ่งพี่เก่งก็ได้แนะนำพวกขนมที่เป็นมงคลและซึ่งเป็นขนมไทยโบราณเนี่ยนะครับซึ่งจริงประกอบด้วยขนมต้มและมีอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือเรียกว่าข้าวแดกงา
บางทีของที่มันเป็นขนมโบราณเนี่ยนะเราไปปรากฏพบจากหลักฐานจากองค์การในการบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้คือขนมต้มขนมต้มเนี่ยถือว่ามีความโบราณและดั้งเดิมที่สุดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะถัดมาเนี่ยอันนี้คือขนมแดกงาทางภาคเหนือเนี่ยนะครับมันก็มีชื่อเรียกหลายอย่างทางเชียงใหม่ทางเชียงรายก็อาจจะเรียกข้าวหนึบงามันเป็นขนมในวัฒนธรรมของเกษตรกรหลังจากที่ฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับ
เขาจะเอาข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยมานึ่งแล้วก็เอามาตำโขกตำเขาจะต้องผสมกับงาคั่ว
แล้วตำ งาม ก็เหมือนข้าวปุกนะ
นะครับ ตำข้าวปลุกงาหรือข้าวงาแต่ว่าคนถิ่นสุโขทัยหรือคนถิ่นสุโขทัยเนี่ยก็จะเรียกว่าข้าวแดกงาเพราะว่าตำกระแทกแดกดันคือการเอาข้าวดันเข้าไปในปากก็คือการแดกข้าวเข้าไป
ข้าวปุก เออ มันก็จะกินไง ครับ
งั้นถ้าแดกไม่ดีก็จะสำลัก <coughs> งั้นข้าวแดกงาคือเอาข้าวกับงามาแดกกันคือผสมกันมันเป็นกิริยาของการทำขนมชนิดนี้คนโบราณนี่เขาถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาต้องแปลกใจว่าของแบบนี้ทำขายได้เหรออะไร
เอาส่ง การทำขนม ผมว่าอันเนี้ยไม่มันก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ
นะ
ไม่ค่อยเห็นนอกจากความอร่อยของขนมแล้วนะครับพี่เก่งเขายังบอกว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยน้ำตาลเนี่ยแสดงถึงความมั่งคั่งของคนในสมัยนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนมเนี่ยมันต้องหวานเมื่อก่อนเนี่ยน้ำตาลเป็นของมีค่ามากๆนะครับต้องเอาเงินไปแลกมาเพราะปกติแล้วเมืองไทยเราไม่ได้กินน้ำตาลกันเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครที่มีน้ำตาลเยอะเนี่ยแปลว่าเขามีความมั่งคั่งด้วยนะครับ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
นะครับ
คืออันนี้เขาตำลงไปรวมกับกล้วยไปเลยอ่ะ
ใช่คือคล้ายๆขนมกล้วยนี่แหละแต่ว่า
เนี่ย เออ
ขนมกล้วยปกติเราจะคุ้นเคยกับการเอามานึ่ง แต่อันนี้มันจะหอมกว่าอร่อยกว่า
ใช่ครับ เนี่ยเนื้อเขาแบบแค่เป็นเนื้อเดียวกันเลยอะ ขนมแดกงา เนี่ยเหมือนขนมไส้ขนมต้มนะพี่เก่งแล้วแบบ
ใช่ใช่ครับ
ข้างนอกมันเป็นแบบ งาโคตรไว้เยอะๆเลยอ่ะ
งากับเกลือนิดหน่อย
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ พอเราอิ่มหนำสำราญปุ๊บเนี่ยพี่เก่งเขาเริ่มอธิบายเรื่องกิจกรรมที่เราจะไปทำในวันนี้นะครับเขาก็เริ่มจากแผนที่ที่อยู่ในโรงแรมของเขาเนี่ยแหละ อธิบายเรื่องเมืองเก่าความเป็นมาของจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยเองก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติโดยการจัดการเมืองการวางผังเมืองอย่างไรบ้างนี่คือความโดดเด่นในระดับสากลที่สุโขทัยได้เป็นมรดกโลกมีความชาญฉลาดในการวางผังเมืองมีระบบการจัดการน้ำเราเห็นคูน้ำคันดินต่างๆเพราะสุโขทัยอยู่บนที่ลาดเชิงเขา
ครับ
งั้นทางทิศใต้เนี่ยสูงกว่าทิศเหนือทิศตะวันตกสูงกว่าทิศตะวันออกฉะนั้นเวลาเราเห็นเทือกเขาที่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองสุโขทัยนั้นเป็นที่ลาดเชิงเขา
ลาดลงมา
งั้น
โอเค
เวลาฝนตกน้ำไหลหลากเนี่ยฉะนั้น
ก็ไหลลงมา
คูน้ำคันดินหรือแนวถนนพระร่วงหรือคันดินเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการที่จะเป็นตัวบังคับทิศทางการไหลของน้ำ
ครับ
น้ำถูกจัดการให้ไหลลงเข้ามาหล่อเลี้ยงชุมชนในเมืองนั้นอันนี้คือความโดดเด่นในระดับสากลที่สุโขทัยเป็นมรดกโลกเนี่ยตอนนี้เราพักอยู่ที่โรงแรมนะครับเดี๋ยว เราจะพาไปเที่ยวในชุมชนเราก็จะปั่นจักรยานไปบนเส้นทาง
อ๋อใช้จักรยานไปโอเค
ใช่ครับเราจะปั่นจักรยานผ่านโบราณสถานแล้วก็จุดสำคัญสำคัญของเมืองสุโขทัยนะครับ
ครับ เราก็จะเริ่มต้นกิจกรรมนี้กันโดยการที่เราจะปั่นจักรยานเนี่ยไปรอบเมืองเก่าที่พี่เก่งเขาบอกไว้ในตอนแรกนะครับซึ่งก็ได้มาเจอกับพี่จิ๊บซึ่งเขาเอาจักรยานมาให้เรายืมเนี่ยแหละซึ่งจักรยานแกก็ดีมากๆขี่กันสบายเลยเพราะเป็นทริปแรกที่มาเที่ยวโดยใช้จักรยานปั่นแบบนี้นะครับจริงๆแล้วก็เหมือนว่าเราอยู่ใกล้กับธรรมชาติแบบ eco friendly มากๆนะครับไม่ได้สร้างมลภาวะอะไรให้บริเวณแห่งนี้เลยครับเราก็ขี่ชมนกชมไม้ไปเรื่อยอากาศจริงๆเนี่ยแดดร้อนแต่ลมเย็นนะก็ปั่นไปได้เรื่อยๆนะแป๊บนึงก็ 2-3 ชั่วโมงแล้วทั้งทริปเนี่ยการปั่นจักรยานเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งวันจริงๆเขามีครึ่งวันมีเต็มวันก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะเพราะงั้นก็เลือกที่สะดวกได้เลยโอ้ยมาหน้าหนาวนี่เราก็มาจริงๆตรงนี้เรามามกรานะ ก็เย็นๆดีนะพอวนเข้ามาถึงข้างในก็ได้เห็นความชัดเจนแล้วว่าคูน้ำกำแพงเนี่ยมีชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3พอลัดเลาะเข้ามาก็เจอวัดมากมายเลยนะครับ
ครับเราอยู่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุนะครับวัดมหาธาตุเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมสุโขทัยเลยคำว่าวัดมหาธาตุเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับสมมติว่าบางท่านอาจจะมีเวลาจำกัดนะครับการเที่ยวชมวัดมหาธาตุวัดเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้เห็นภาพรวมของเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยได้อย่างชัดเจนเราเดินเข้ามาในวัดมหาธาตุเนี่ยจึงเห็นรูปแบบของหลักฐานการอยู่อาศัย
ครับ ครับ ครับ
ของการใช้พื้นที่ของคนในสุโขทัยนี่เราก็เห็นภาพมุมสูงของเมืองสุโขทัยในส่วนที่เป็นวัดมหาธาตุเราก็จะพบว่า มีพระพุทธรูปยืนอยู่ในวิหารแคบๆนะครับก็คือเปรียบเสมือนพุทธเจ้าอยู่ในกุฏิ
ครับ ก็ได้เจอเมืองเก่าที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆนะครับแล้วก็แบบแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของสุโขทัยสมัยก่อนนะซึ่งจริงๆแล้วมันก็แตกต่างกันตามกาลเวลาและมีศิลปะหลายแบบการวางผังเมืองที่เรียกว่า 700-800 ปีแล้วก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ แต่ระหว่างก่อนทางไปวัดศรีชุมนะครับเราก็ได้แวะไปนมัสการอนุสาวรีย์พระขุนรามคำแหงก่อนนะครับก็กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลของคลิปนี้ของเรานะครับ คนที่เนี่ยเวลาเขาขับรถเขาระวังนักท่องเที่ยวที่ปั่นจักรยานมากนะเพราะเขาให้เกียรติว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเป็นแขกของบ้านเมืองของเขานะเพราะงั้นเนี่ยมั่นใจว่าปลอดภัยแน่ๆ หลังจากที่อุทยานแห่งประวัติศาสตร์เสร็จนะครับเราได้ไปวัดศรีชุมต่อ
เราพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดศรีชุมเนี่ยเพราะว่าเราจะให้เห็นภาพของ
ครับ ฮะ
ความยิ่งใหญ่ของพระพุทธรูป พระพุทธรูปที่บูชาอย่างยิ่งนะก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองมณฑปหรือคันธกุฎีเนี่ยทำหน้าที่เป็นที่อยู่ของพุทธเจ้า
อ๋อ
หรือเป็นกุฏิของพุทธเจ้าในขณะที่มีพระชนชีพอยู่คือคนสร้างประสงค์จะสื่อสารแบบนี้
ฮะ
นี่ขณะตอนนี้เนี่ยเรามายืนอยู่หน้ากุฏิพุทธเจ้า และหลังจากนี้ถ้าเราเดินเข้าไปในมณฑปเหมือนเรากำลังจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและจุดที่พีคที่สุดและสำคัญที่สุดคือจุดที่เขากำหนดให้เราบูชาพระ
อ๋อฮะ
เวลาเรากราบแล้วเงยหน้าขึ้นมาเราจะรู้สึกว่า ปิติรู้สึกนุ่มฟูรู้สึก เกิดศรัทธาอันนั้นคือจุดที่ช่างกำหนดให้เราได้ เห็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในอีกมุม
หลังจากที่ไปดูไปชมวัดศรีชุมเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เก่งก็ได้ทำพาเราขี่จักรยานนะครับไปทั้งทีมนี่แหละลัดเลาะไปทางชุมชนต่อนะครับ ซึ่งก็แวะบ้านแรกเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับไม้เขาก็ตอกไม้อะตอกตอกตอกเหมือนแกะสลักเนี่ยนะครับเป็นต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับก็ได้เจอพี่เขานั่งตอกไม้อยู่เป็นรูปม้าเจอคุณป้านั่งตอกไม้เป็นรูปช้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่น่าเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังทำกันต่อมาเรื่อยๆจนถึงสมัยนี้นะครับ พอทุกคนขี่ไปจนจบทริปแล้วเนี่ยพี่เก่งเขาได้แวะพาเราไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบบผมรอคอยมากเลยเพราะขี่มาจนหิวแล้วนะครับพอไปถึงแล้วเนี่ยเป็นเหมือนเพิงมีคุณลุงกับคุณป้าอยู่2คนนะครับชื่อก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยป้าสมหมายก็เป็นลุงกับคุณป้าน่ารักอยู่2คนนะซึ่งทำทุกอย่างเองนะครับคุณลุงเปิดมานานยังครับ
9 ปี 20 ปีนี้ปีนี้แหละปีใหม่นะครับ
อ๋อแล้วคุณลุงเริ่มทำสูตรนี้มาจากไหนครับหรือคุณลุงคิดเองขึ้นมาเลย
คิดกันเองทำกันเองครับแล้วก็ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆฮะ
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของคุณลุงนะครับมีอะไรเป็นเครื่องอยู่ในชามบ้างครับ
ก็โดยส่วนมากก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องมีน้ำตาลปี๊บ
ครับน้ำตาลปี๊บ
ถั่วป่นนี่ฮะถั่วป่
ถั่วป่น
นนี่ต้องคั่วเองทำเอง
ไอ้ที่บีบอยู่ก็คือไชโป๊สับผักกาดสับ
ครับครับ
คือเวลาเขาสับเขาเอามาล้างแล้วบีบเนี่ยจะให้ความเค็มมันลดลงนะลุงเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งของคุณลุงเนี่ยก็จะมี น้ำมันกระเทียมกากหมูมีหมูแดงมีลูกชิ้นด้วยเห็นเครื่องเต็มเลยใช่ไหมครับมาลงระหว่างที่เรารอคุณลุงคุณป้าเขาทำเรียบร้อยนะครับพี่เก่งเขาก็ได้เล่าเรื่องก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยให้ฟังนะครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ครับ
original ต้องเป็นเส้นเล็กนะครับแล้วส่วนประกอบเนี่ยต้องมีน้ำตาลปี๊บเพราะก็มีเส้นเล็กมีน้ำตาลนะครับพี่เก่งเขาอธิบายต่อไปว่าจริงๆแล้วถั่วฝักยาวไม่เกี่ยวนะสมัยก่อนนะพี่เก่งนะความเป็นมาก็คือจริงๆแล้วใครมีผักอะไรใส่กับ
ครับ เขามีผักอะไรก็ได้จริงๆแล้วอย่างลุงนงป้าสมหมายเนี่ยเขาอาจจะผสมกันมีคะน้าได้กวางตุ้งได้ก็แล้วแต่บางช่วงเวลาบางทีถั่วฝักยาวมันไม่ได้หาได้ทุกฤดู
ฮะ ครับ
คือคนสุโขทัยเนี่ยเรียกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเครื่องไทย
ก๋วยเตี๋ยวเครื่องไทย
อย่างที่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวมันมีหลายรูปแบบมันก็จะมีเครื่องยาจีนเครื่องผสมอาจจะมีลูกชิ้นหรือว่ามีเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือเย็นตาโฟอย่างเงี้ยมันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งพอมากินก๋วยเตี๋ยวลักษณะนี้เนี่ยคนท้องถิ่นจึงเรียกว่าเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเครื่องไทย
แล้วแต่ เครื่องไทย เพราะงั้นเนี่ยขอให้มีเครื่องครบอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปนะกับผักอะไรก็ได้อร่อยแน่นอน
ครับ
ซึ่งผมแน่นอนที่สุดแล้วผมได้สั่งแบบ original อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งผมสั่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่แหละแต่เพิ่มเนื้อเปื่อยไปด้วยถึงเวลากินเลยดีกว่าแจกจ่ายให้ทุกคนไป ชวบ เกี๊ยวครับ เส้นใหญ่ของใครครับพี่ เนื้ออร่อยว่ะ ซึ่งรสชาติเนี่ยมันก็จะออกหวานนำนิดนึงนะครับใครที่ชอบรสเปรี้ยวอะไรก็ปรุงเพิ่มกันเองนะครับแต่ที่สำคัญคือเครื่องเนี่ยมาแบบแน่นมากๆก็เริ่มกินกินกินสรุปกินไป3จานครับแล้วก็แบบอิ่มเลยทีเดียวเพราะงั้นเนี่ยป้าสมหมายยังเป็น original อยู่นะแกทำ2คนเท่านั้นเองถ้าแวะมาตรงนี้นะให้ถามคนแล้วกันว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยป้าสมหมายเนี่ยอยู่ตรงไหนป้าแกเปิด 11 โมงสักบ่ายโมงก็น่าจะหมดแล้วเพราะงั้นใครมาถึงนะครับก็รีบไปหาป้าแกก่อนพลาดไม่ได้กับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยป้าสมหมายครับอร่อยมากๆครับ หลังจากกินเสร็จนะครับก็จบทริปการขี่จักรยานเราก็ได้ขี่กลับมาที่หน้าที่พักเรานะครับที่พักเราชื่อ Wake Up เมืองเก่าสุโขทัยนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดตะพังทองเลยอยู่ใกล้ตลาดแค่นิดเดียวเดินไปไม่ถึง100 เมตรก็มีของกินเพียบไปหมดนะครับแกมีแค่5ห้องนะครับตกแต่งบรรยากาศเป็นสุโขทัยเก่าไม้ๆร่วมสมัยซึ่งขึ้นไปถึงก็เป็นเหมือน2ชั้น3ชั้นนะเปิดห้องมาก็เป็นห้องสะอาดสะอ้านมากๆได้เรตติ้งดีมากด้วยนะซึ่งที่พักของพี่เก่งหรือ Wake Up เนี่ยคือละ800 บาทเพราะงั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแบบสะดวกสบายใกล้แหล่งท่องเที่ยวทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังจอดรถง่ายราคาก็สมเหตุสมผลด้วยแอร์เย็นเฉียบนอนหลับสบาย สุโขทัยเนี่ยเป็น1ใน3ที่แรกของเมืองไทยนะที่ได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกนะครับจากยูเนสโกคือนอกจากบรรยากาศที่ดีแล้วนะครับเราได้รู้จากสุโขทัยมุมมองใหม่มีรายละเอียดเยอะขึ้นได้คุยกับคนในชุมชนมากขึ้นและยิ่งรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่เนี่ยเขายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะลองแวะมาดูเถอะลองมาอยู่ในชุมชนบ้านเขาดูนะครับรู้สึกความน่ารักของชุมชนนี้มากขึ้นอีกเยอะเลยครับ การมาเยือนเมืองมรดกโลกในครั้งนี้นะก็ต้องขอขอบคุณทางโตโยต้าจริงๆครับที่ให้ยาง Proxes CR1 มาให้เรานะครับ นุ่มแล้วก็เงียบตลอดการเดินทางครับ ต่อให้มีฝนตกก็สามารถควบคุมรถได้ดี ขอบคุณโตโยต้ามาณที่นี้นะครับ ตอนนี้โตโยไทยมี Line Official แล้วนะครับ สามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือ add Line Official Account TOYO TIRES Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ และกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TOYO TIRES Thailand ด้วยนะครับ
Toyo Tires.